คริสเตียโน่ โรนัลโด้ และ ลิโอเนล เมสซี่ ต่างชิงดีชิงเด่นกันเป็นเวลากว่า1ทศวรรษ แต่ทั้งสองคนก็ต้องมีวันร่วงโรยด้วยอายุที่มากขึ้นตามลำดับ แล้วใครล่ะจะเข้ามาแทนที่สุดยอดนักเตะทั้งสองคนในปัจจุบันและอนาคต เราได้รวบรวมสุดยอดดาวรุ่งพุ่งแรงในยุคนี้ และมีศักยภาพพอที่จะก้าวขึ้นมาเป็นยอดนักเตะยุคต่อไป จะมีใครกันบ้าง ไปดูกันเลย1 คิลิยัน เอ็มบัปเป้ แม้ว่าเพิ่งจะมีอายุเพียง 21 ปี แต่เขาคว้าแชมป์โลกกับทีมชาติฝรั่งเศสได้แล้วที่รัสเซียในปี 2018 และแน่นอนว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุด ด้วยความเร็วอันจัดจ้าน และการยิงประตูที่เฉียบขาด ทำให้ตำแหน่งแข้งเบอร์หนึ่งของโลกอยู่ไม่ไกล แต่จากการที่เขาค้าแข้งอยู่ในลีกฝรั่งเศสเพียงอย่างเดียว ซึ่งเราต่างรู้กันดีว่าฝีเท้าในลีกนั้นยังเป็นรองลีกอื่นๆอีกมากทำให้ยังคงมีเครื่องหมายคำถามสำหรับแข้งรายนี้ว่าถ้าเขาได้ลงเล่นในลีกที่ฝีเท้าใกล้เคียงกันอย่างพรีเมียร์ ลีกหรือเซเรียอาเขายังจะสามารถโชว์ฟอร์มเก่งแบบนี้ได้อยู่หรือไม่ 2 ชูเอา เฟลิก เขาย้ายมาจากเบนฟิก้าด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติของสโมสรถึง 113 ล้านปอนด์ในขณะที่มีอายุเพียงแค่ 19 ปี และถือเป็นสถิติค่าตัวที่สูงที่สุดอันดับ 3 ในขณะนั้นแต่เขากลับไม่ได้แสดงผลงานได้อย่างเท่าที่ควร จากอาการบาดเจ็บที่เป็นปัญหาอยู่บ่อยครั้ง แน่นอนว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในยอดแข้งและเป็นจอมถล่มประตูแห่งอนาคต ถึงแม้ว่าสไตล์การเล่นของซิเมโอเน่จะเน้นไปทางเกมรับมากกว่าก็ตาม 3 เจดอน ซานโช หากพูดถึงดาวรุ่งคงจะลืมอดีตเด็กปั้นของแมนซิตี้คนนี้ไปไม่ได้ ซานโชย้ายออกจากเรือใบเพื่อหาโอกาสในการลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทีม และเขาเลือกที่จะไปซบเสือเหลืองที่ได้ชื่อว่าเป็นทีมที่ปั้นนักเตะได้เก่งกาจที่สุด ซึ่งเขาก็ตัดสินใจถูก ซานโชสร้างชื่อให้กับตัวเองได้อย่างรวดเร็วในฤดูกาลแรก 2018-19 ด้วยผลงาน 12 ประตูกับ 17 แอสซิสต์จากการลงสนามในบุนเดสลีกา 34 นัด และความร้อนแรงนั้นก็ยังส่งผลมาถึงฤดูกาลปัจจุบันที่ทำได้ถึง 14 ประตูกับอีก 16 แอสซิสต์จากการลงสนามในลีกไปเพียง 23 นัด 4 อันซู ฟาติ ปีกความเร็วสูง เลี้ยงบอลติดเท้า ยิงประตูได้เฉียบขาด แน่นอนด้วยวัยเพียง 17 ปี กับความสามารถขนาดนี้ สื่อบางเจ้าถึงกับยกให้เขาเป็นเมสซี่คนต่อไป เขาเซ็นสัญญากับบาร์ซ่าด้วยอายุเพียง 10 ปี และกับวิกฤตกองหน้าที่บาร์ซ่ากำลังเผชิญ ทำให้สโมสรไม่มีทางเลือกต้องเข็นเด็กวัย 17 ปีรายนี้ลงสนาม และเขาก็ไม่ทำให้แฟนบอลต้องผิดหวัง เขากลายเป็นผู้ถือสถิติทำประตูให้กับทีมชุดใหญ่ที่มีอายุน้อยที่สุด เป็นผู้เล่นอายุน้อยสุดที่ทำประตูและแอสซิสต์ได้ในเกมเดียว รวมถึงเป็นผู้เล่นอายุน้อยสุดของสโมสรที่ลงสนามในแชมเปี้ยนลีก ปัจจุบันเขามีค่าฉีกสัญญาสูงถึง 170 ล้านยูโร และมีสิทธิ์พุ่งไปสูงถึง 400 ล้านยูโร เมื่อเขาเซ็นสัญญาเป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่างเต็มตัว 5 คายฮาเวิร์ด เขาเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ไม่ได้เห็นมานานในเยอรมัน เขามีความฉลาดในการเล่น และด้วยวัยเพียง 20 ปี แต่ลงสนามให้กับทีมไปแล้วมากกว่า 100 นัด ทำให้เขามีฝีเท้าและประสบการณ์ที่สั่งสมมานาน อย่างไรก็ตาม ฤดูกาลนี้เขาทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนัก แต่เมื่อลองมองดูยอดกองกลางหลายคนที่ต้องใช้เวลากว่าจะพัฒนามาเป็นแข้งระดับโลกแม้แต่เควินเดอะบอยก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าฮาเวิร์ดคือหนึ่งในสุดยอดกองกลางแห่งอนาคตอย่างไม่ต้องสงสัย และแน่นอน ใครก็ตามที่ทำผลงานได้ดีในบุนเดสลีกาก็ไม่พลาดที่ยอดนักดูดแข้งในตำนานอย่างบาเยิร์นมิวนิกจะให้ความสนใจในตัวเขา 6 ฟิล โฟเดน หนึ่งในกองกลางดาวโรจน์ของวงการฟุตบอลอังกฤษที่กระหายลงเล่นในเกมระดับสูงอยู่เสมอ ถึงแม้เจ้านายอย่างกวาร์ดิโอลาจะไม่ค่อยให้โอกาสเขาเท่าไหร่นัก หากนักฟุตบอลคนหนึ่งจะพัฒนาตัวเอง พวกเขาก็ต้องได้โอกาสลงฟาดแข้งในสนามจริง และกับอายุที่เกือบจะครบ 20 ปี ถ้าหากเขายังไม่ได้รับโอกาสที่มากพอก็สมควรที่เขาจะต้องออกไปหาโอกาสกับทีมอื่น แต่คงไม่ง่ายนักที่นักเตะคนหนึ่งจะได้มีโอกาสลงฝึกซ้อมกับยอดกองกลาง ทั้งเควินเดอะบอย ดาบิดซินดา และแบร์นาโดซินวา และถ้าหากเขาเลือกที่จะเรียนรู้จักยอดแข้งเหล่านั้น และปรับมาใช้ให้กับตัวเองได้ เชื่อว่าในอนาคตเขาจะเป็นหนึ่งในกำลังหลักของทัพเรือใบอย่างแน่นอน 7 โรดริโก้ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากกับแข้งรายนี้ ที่ได้รับโอกาสลงสนามเป็นนัดแรกในเกมกับโอซาซูน่าเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา และทำประตูได้จากการลงมาเป็นตัวสำรองโดยใช้เวลาเพียง 94 วินาทีเท่านั้น หลังจากนั้นเขาได้โอกาสลงสนามในเกมชุดสำรอง ก่อนที่ซีดานจะเห็นแวว และให้ขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัว เขาเล่นบอลได้ทั้งสองเท้า เขาทำประตูในแบบที่คาดไม่ถึง การซัดแฮตทริกในเกมแชมเปี้ยนลีก รอบแบ่งกลุ่มกับกาลาตาซาราย ทำให้เขายิ่งกลายเป็นแข้งเนื้อหอมมากขึ้น แต่ชีวิตของเขากลับไม่เปลี่ยนไปเลย เขาพร้อมเรียนรู้จากทุกคนในทีม และในห้องแต่งตัวของทีมก็ยกย่องแข้งรายนี้อย่างมาก 8 เมสัน กรีนวูด สำหรับคนนี้ดูจะแปลกไปสักหน่อย เพราะเมื่อดาวรุ่งคนหนึ่งลงมาในสนาม เขาจะดูไม่ค่อยนิ่ง และยังไม่ค่อยเข้ากับทีมเท่าไหร่ แต่ไม่ใช่กับกรีนวูด เขาดูมั่นคง จับจ้องไปที่การทำประตู ในสายตาเขาไร้ซึ่งความกลัวและพร้อมสำหรับเกมใหญ่อยู่เสมอ เมื่อพูดถึงดาวรุ่งที่ฟอร์มกระฉูดที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีก ก็คงต้องเป็นเวนรูนี่ และนักเตะพวกนั้นก็มักจะโผล่มาสักหนึ่งในล้านคนได้ถึงแม้กรีนวูดจะยังไม่ไปถึงจุดนั้น แต่เมื่อเขาเติบโตและได้โอกาสรับฝีเท้ามากขึ้น เขาจะกลายเป็นยอดดาวยิงแห่งยุคได้อย่างแน่นอน 9 เฟราน ตอเรส ถือเป็นเพชรในตม ที่นานทีจะมีแข้งหายากแบบนี้โผล่ขึ้นมา ด้วยความมั่นใจในทักษะของเขา ทำให้ตอเรสตัดสินใจบอกกับสโมสรว่าอยากออกไปค้าแข้งที่อื่น แต่โชคดีที่ต้นสังกัดโน้มน้าวใจให้อยู่กับทีมได้ เขาลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ไปมากกว่า 50 นัด ซึ่งถือเป็นสถิติที่มากที่สุดกับนักเตะที่มีอายุเพียงแค่นี้ เขากลายเป็นดาวรุ่งที่พุ่งแรงที่สุดในบาเลนเซียด้วยตำแหน่งปีกในแผน 4-4-2 แต่เจ้าตัวมักจะหุบเข้ามาเล่นด้านในเสมอ เขามีความเร็ว มีวิสัยทัศน์ยอดเยี่ยม และนับวันก็ยิ่งจะพัฒนาขึ้นไปอีก 10 เออร์ลิง ฮาแลนด์ นาทีนี้กองหน้าที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดคงจะเป็นใครไม่ได้ นอกจากฮาแลนด์ ด้วยส่วนสูง 194 เซนติเมตร ที่มีความคล่องตัวสูงและยิงประตูได้เฉียบคม ในฤดูกาลนี้จากผลงาน 16 ประตูกับ 6 แอสซิสต์ในครึ่งฤดูกาลแรกบนลีกสูงสุด แต่ที่สร้างชื่อเสียงกระฉ่อนให้กับเขาก็คงจะเป็นผลงานในแชมเปี้ยนลีก ที่ถึงแม้จะไม่สามารถพาทีมผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้ แต่เขาจารึกสถิติด้วยการยิงไปถึง 8 ประตู กับอีก 1 แอสซิสต์ทำให้เขากลายเป็นกองหน้าที่ร้อนแรงที่สุดในเวลานี้ หลังจากที่ตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอย่างหนัก แต่เจ้าตัวตัดสินใจที่จะย้ายไปเล่นให้กับดอร์ทมุนด์และเขาก็คิดไม่ผิดด้วยผลงาน 12 ประตูจาก 11 นัดรวมทุกรายการ หลังย้ายมาร่วมทีมเมื่อเดือนมกราคม จากเดิมที่ย้ายมาด้วยค่าตัวเพียง 20 ล้านยูโร แต่ณปัจจุบันเชื่อเหลือเกินว่าจากฟอร์มการถล่มประตูที่ดูไม่มีตกหล่น ทำให้ค่าตัวของเขาน่าจะมีมูลค่ามากกว่า 100 ล้านยูโรอย่างแน่นอน